สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Lunc Thailand หอยทากเหมือนเดิมนะครับ ในยามเช้าก่อนไปทำงาน คลิปนี้สร้างขึ้นมาไม่ได้มาเชิญชวนหรือแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านผู้ชมทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน แล้วจงอย่าเชื่อแอด เพราะแอดเป็นคนที่เชื่อไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เราก็มาดูนะครับ ผมก็ดูนั่งดูนอนดูนะครับ จนต้องน่าจะต้องไปวัดพระบาทน้ำพุแล้วอะนะครับ เพราะว่าเหมือนติดลูน่าติดแบบเสพอะเสพติดแบบคือตื่นยามไหนอะมันมันต้องกดดูกราฟสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ผมไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้นอย่างนี้มานานแล้วนะครับมันมันแบบมันเป็นการตื่นเต้นแล้วมันมีเหมือนเหมือนเราดูแล้วมันมันทำให้อะดรีนาลีนเราหลั่งตลอดเวลาประมาณนั้นนะครับมันมันสร้างความแบบเอออะดรีนาลีนแบบเรา เรามีอารมณ์ประมาณว่า เออเฮ้ยเราเราได้คิดนะคิดและฝันแล้วก็นึกแล้วก็อ่าวาดโครงการอะไรในสมองกันแล้วแต่ครับใครจะว่าเออผมอัดกาวมากไปสมองหลอนก็ยอมรับครับ ยอมรับตรงนี้ยอมรับเลยนะครับว่า เพราะว่า Luna Classic เนี่ยผมว่าเป็นเหรียญที่ในความรู้สึกของผมเองนะ ผมคิดว่ามันไปไกลอ่ะ มันไปไกล แล้วก็มีแฟนได้มีแฟนท่านหนึ่ง บอกว่าถ้าเกิดขึ้นมาหนึ่งบาทธนาคารในประเทศไทยเราจะพอจะจะพอให้ไหม ก็ก็ผมว่าพอนะผมผมว่าพอ แต่แต่ถ้าเป็นผมเองนะ <laughs> ผมผมจะรีบตั้งไว้ที่เอ่อศูนย์จุดผมเอาเก้าสิบตังค์อะเดี๋ยวเดี๋ยวเงินหมดหมดประเทศก่อนเดี๋ยวผมไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็แค่พูดเล่นๆนะครับ แต่เรื่องจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าด้วยราคามันขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นกันทั้งหมดนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกอ่ะที่ที่ถือเหรียญ Luna Classic อยู่ก็ขึ้นเหมือนกัน ตัวเงินก็จะสะพัดไปสะพัดมาอยู่แล้วครับ มันมันมีกลไกของมันเองนะครับ แล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเทขายทั้งหมดนะครับ อาจจะเทขายกันส่วนหนึ่ง อาจจะแบ่งมาอย่างอ่าอย่างผมถือไว้ที่สี่แสนเหรียญใช่ไหมผมก็อาจจะขายออกมาสักหนึ่งแสนเหรียญและอีกสามแสนเหรียญผมก็จะเก็บไว้นะครับเก็บไว้รอรอวันที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็จะจะปล่อยอีกหน่อยนึงจะปล่อยอีกแสนหนึ่งแล้วขึ้นมาอีกก็จะปล่อยอีกแสนหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอีกก็อาจจะเก็บเป็นขวัญถุงอีกแสนหนึ่งแสนสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกันบางคน มีถึงขั้นเจ็ดสิบล้าน ตอนนี้ไม่ขึ้นไปร้อยล้านเลย <laughs> ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ ก็เจ็ดสิบล้านเนี่ยเขาก็คงไม่ขายทีเดียวเจ็ดสิบล้านอ่ะ แล้วต้องทยอยทยอยขายนะครับ เพราะการที่ทยอยขายทุกคนไม่ใช่ว่าเออขึ้นหนึ่งบาทแล้วจะเฮโลเทกันหมดผมว่ามีมีเป็นบางส่วนครับ แต่ก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความรู้สึกของผมคิดว่ามันตอนเนี้ยราคาของ Luna Classic อะช่วงวันเนี้ยวันสองวันเนี้ยมันก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะเดินเดินอยู่แบบเนี้ยแบบ sideway ไปเรื่อยๆครับแต่แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าระวังเพราะอะไรคือหนึ่งบิตคอยนะครับบิตคอยไม่ขึ้นนะครับต้องดูบิตคอยด้วยนะครับอย่าอย่าอย่าเผลอนะครับเพราะว่าอย่าไปเผลอดูแต่ลูน่าแต่เราไม่ได้ดูไปดูเหรียญบิตคอยครับเพราะบิตคอยเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้อยู่แล้วว่าวันตลาดจะขึ้นหรือลงนะครับแปลกไหมครับบิตคอยไม่ได้มีโปรเจกต์บิตคอยไม่ได้มีอะไรแต่ทำไมคนถึงให้ค่าบิตคอยล่ะนะครับเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ที่แปลกครับแล้วก็ตอนเนี้ยผู้ถือครองชิบะอินุที่ที่ผมตามข่าวนะก็รู้สึกว่าจะลดลงแล้วก็ด็อกก็ลดลงนะครับแล้วที่เลวร้ายสุดก็คืออีเมลที่ผมได้เมื่อวานนะครับเป็นเป็นเรื่องของไลท์คอยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีส่วนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่มีส่วนทางกระดานคงไม่ประกาศออกมานะแล้วสังเกตดูว่าไลท์คอยตอนนี้ราคามันตกอย่างเดียวไหมครับตกอย่างเดียวตกแบบตกน่ากลัวนะผมว่ามันมันตกแบบก็คือผมว่าไม่ควรจะกระโจนเข้าไปนะ <laughs> ผมอาจจะกระโจนนะเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญแบบเนี้ยถ้าถ้าถ้ามันมีข่าวมาจริงอ่ะผมว่ามันคงร่วงไม่ต่างอะไรกับลูน่าตอนแรกเลยอ่ะความความรู้สึกผมนะเพราะว่าอ่าตามที่ผมเข้าไปอ่านรายละเอียดอ่ะมันคล้ายๆกับเหรียญแดชเมื่อครั้งหลายปีก่อนเลยประมาณนั้นเลยครับเพราะเหรียญแดชตอนนี้ก็มีเป็นแค่เป็นบางกระดานที่ที่ยังให้เทรดอยู่แล้วก็ยังมีพูให้ขุดอยู่ครับแดชก็แล้วตอนนี้มาไลท์คอยอีกแล้วไลท์คอยนี้กระทบมากครับบอกเลยว่ากระทบมากกระทบกับเหล่าเครื่องขุดทั้งหมดเลยนะครับที่ที่ขุดตระกูลไลท์กับด็อกนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องอ่าเป็นสายการ์ดจอก็โอเคครับการ์ดจอเป็นเป็ดอยู่แล้วครับว่ายน้ำได้ดำน้ำได้เดินบนแห้งได้บินได้แต่บินได้ไม่ไกลอะไรประมาณนี้ครับอันนั้นสายการ์ดจออยู่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสายขุดตรงๆเลยคือไม่ได้ครับเพราะว่าสายขุดนี่เป็นเหมือนประเภทแบบนกเลยครับบินอย่างเดียวครับบินเดินไม่เป็นด้วยบินอย่างเดียวครับเมื่อเมื่อไม่มีท้องฟ้าให้บินนกก็ตายครับเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องที่ตระกูลที่ขุดไลท์กระดอกนี่คือจบแล้ว จบชีวิตเลย ถ้าถ้าข่าวนี้ออกมาดังๆนะครับ จบเลย เพราะตอนนี้ที่สังเกตดูในกลุ่มเครื่องขุดอะ ราคาร่วงมากนะครับ คืออยู่หลักพันแล้วนะครับ เครื่องขุดพวกตระกูล แอล สาม เนี่ยนะครับ เหลือหลักพันแล้วนะครับ ไม่ใช่หลักหมื่นนะ หลักพันแล้วอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อไปขุด รับรองครับ ได้ครับ ได้ควักเงินในกระเป๋ามาจ่ายค่าไฟเพิ่ม มันติดลบประมาณวัน สามสิบถึงสี่สิบ บาทแล้วนะตอนนี้นะครับ ก็ อันนี้ผมก็นอกเรื่องแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าช่องนี้มันเกี่ยวกับ Luna Classic นะครับ อ่ะ ตอนนี้พอร์ตผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็ได้ของภรรยานะครับ ของแม่บ้านไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ถ้าขึ้นอีกแอดก็ขาย อุ้ย ขอโทษครับ เพราะว่าติดแอดอีกแล้ว ติดผมเนี่ยนะ ผมนี่ว่าจะได้ เลือกไปเลยง่ายๆครับ เพราะว่า คำว่าแอดเนี่ยเหมือนผมดัดจริตตัวเองนะ ผมพูดเลยว่าผมเหมือนเหมือนเหมือนดัดจริตตัวเองนะครับ สู้แบบเอาสไตล์ผมเลยดีกว่านะครับ สไตล์ของตัวเอง ก็คือผมคิดว่า ถ้าขึ้นมาจนประมาณได้สักกำไร สามสี่ร้อย บาทรอบนี้นะครับ ผมก็ขายนะครับ ขาย ขายออก แต่แม่บ้านบอกว่าห้ามขาย เจ็ดหมื่นเก้าพัน เหรียญของเขานะ เพราะว่าเขา เขาซื้อไว้เองนะครับ เพราะว่าเขาเก็งกำไร อันนี้เขาเก็งกำไรนะครับ เขาเก็งกำไร ก็ผมก็จะรอให้มันขึ้น แล้วก็ได้กำไรนะครับ แล้วก็จะขายนะครับ ขายเพื่อจะ เอาเงินออกมาซื้อต่อนะครับ มาซื้อตั้งซื้อเหรียญต่อ แต่ก็จะขายก็คือขายอยู่ที่ สามแสนนะครับ สาม สามแสนเหรียญนะครับ ตัวเศษจะเราจะไม่ขายนะครับ ก็จะขายต้อง ต้องให้ได้ อ่า สามแสนเหรียญ เราก็จะขายต้อง ต้องให้ได้ เป็นมูลค่าเงินกว่าพันกว่าบาทนะครับ ในแต่ละรอบ แล้วเราจะได้เหรียญส่วนต่างมาเก็บอีก แล้วกำไรตรงที่เป็น เป็นส่วนปันผล ผมเรียกเป็นส่วนปันผลแล้วกัน ก็จะแบ่งออกนะครับ แบ่งออกอาจจะ ไปทยอยซื้อเก็บเหรียญอื่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้อีกตัวหนึ่งก็คือไลท์นี่ครับ ไลท์คอยเนี่ย ผมเตรียมเงินไว้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทสำหรับไลท์คอย ทำไมถึงเตรียมไว้ หนึ่งพัน บาท ผมเตรียมจะตั้งแบบ โง่ๆของผมไว้สัก หนึ่งพัน นะครับ มันขะ มันเข้ามันลงไปเมื่อไหร่ตอนที่ผมหลับไหล มันลงมาซื้อได้ผมก็จะซื้อเลย ผมจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุด เก้า นะครับ ก็คือ เก้าสิบ ตังค์ต่อหนึ่งเหรียญไลท์นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไม่นานนะวันสองวันนี้น่าจะมีข่าวเกี่ยวกับไลท์ออกมาแบบดังๆนะ ผมก็ยังไม่รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ หรือว่ากระดานนี้เขาได้ข้อมูลมาแล้วยังไม่ได้ยืนยันแล้วเขาอาจจะส่งข้อมูลมาเตือนนักลงทุนในกระดานของเขาก่อนก็ได้ อันนี้เป็น เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ อย่า อย่า อย่าเชื่อในคำพูดผม เพราะคำพูดผมมันเชื่อไม่ได้นะครับ ทุกคำพูดที่ออกไปเชื่อไม่ได้นะครับ แต่ Luna Classic ตอนนี้นะครับ มัน มัน มันเป็นการ sideway ที่น่ากลัวนะ ผมว่ามันน่ากลัว กลัวมันจะแอบทิ้งอีกนะครับ ก็ แต่ถ้าใครยอมรับสภาพนะครับ ใครยอมรับสภาพว่า เอ้ย เหรียญเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะซื้อไม่ได้ กลัวราคามันแพงไปกว่านี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีเวลาดูนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำให้ตัดสินใจเอาเองนะจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผมเองอะ ผมก็ ยังไม่ซื้อนะครับ ผมยังไม่ซื้อ เพราะว่าการที่ผ่านมติการเผาแล้วนะครับ ต้องใช้เวลาอีกสองเดือนนะครับ อย่างน้อยสองเดือนนะครับ กว่าจะเตรียมระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีกระดานไหนบ้างที่เข้าร่วมนะครับ ก็เลยยัง ยังไม่รู้ เพราะว่าใน ในตามที่ตามข่าวก็คือเหรียญ Luna Classic จะถูกเผา อ่า เป็นระบบแล้วก็จะให้เหลือแค่หนึ่ง หนึ่งหมื่นล้านเหรียญ Luna Classic เท่านั้นครับ ก็คิดว่าหนึ่ง หนึ่งหมื่นล้านเหรียญ Luna Classic เนี่ย เมื่อกระบวนการเริ่มเผาเนี่ย หลังจากสองเดือนนะครับ หลังจาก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 คลิปที่ผมลงไปเนี่ย นับไปอีกประมาณสองเดือน ผมคิดว่า Luna จะเริ่มปรับตัวและขยับขึ้นนะ อันเนี้ยเรา เรายังมีเวลาอีกเดือนกว่านะ ความความรู้สึกของผมนะ ตัวผมเองนะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมเข้าซื้อไม่ได้ ถ้าถ้าเชื่อผมอาจจะอดเหรียญนะ จงอย่าเชื่อผม แต่ถ้าตัวผมเองผมยังไม่ซื้อนะครับ ผมยังไม่ซื้อ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวจะพูดว่าผมยังไม่ซื้อ เพราะว่าผมมีอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ พอร์ตนี้เป็นการทำคลิปคอนเทนต์ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่อีกพอร์ตนั้นผมช้อนซื้อตลอดนะครับ ช้อนซื้อไว้จน จน จนต้องสร้างโรงงานกาวเป็นของตัวเองอะนะครับ เพราะว่า มั่นใจนะครับ มั่นใจ ผมไม่เคยมั่นใจอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับ ผมมั่นใจมาก ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจในวันนี้ถูกต้องแล้ว และมันจะประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ผมก็คิดว่าเหรียญเนี้ยที่ผมลงทุนกับมันไว้เนี่ย มันประสบความสำเร็จให้ชีวิตผมแน่ จะดูเหมือนผมเป็นคน คิดนอกกรอบ แต่บางครั้งการคิดนอกกรอบของคนเรามันอาจจะนำพาชีวิตเราไปในทางที่ดี แต่ถ้ามันไม่เป็นตามอย่างที่ผมคิด ตามที่ผมฝันว่าเหรียญนี้มันจะโตไปได้จริง ผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันนะครับ เพราะว่าการลงทุนผมนั้นไป ผม คุยกับครอบครัวเสมอว่าเงินที่เราซื้อเหรียญตัวนี้ไปจะมูลค่าเท่าไหร่ ถือว่าเราได้ใช้เงินจำนวนนี้หมดจากครอบครัวเราไปแล้ว เราจะไม่โหยหาหามัน เราจะมองแต่เงินที่จะเข้ามาใหม่เท่านั้น คือตัดปัญหาเรื่องด้านครอบครัวไปครับ ก็ต้องคุยกับกับคนที่บ้านก่อนนะครับ ว่าในเมื่อเราลงทุนตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันมันคือเงินที่สูญไปแล้วนะ สูญไปแล้ว แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราเดือดร้อนเราต้องขายมันออกมาเนี่ย อันเนี้ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เงินจำนวนนั้นไม่ให้ซื้อ ควรจะไปซื้อเหรียญที่สามารถซื้อมาแล้วขายไปได้ ไม่ควรซื้อเหรียญที่เก็บระยะยาวเหมือน Luna Classic นะครับ Luna Classic ถือต้องถือให้ยาวจริงๆนะ เพราะว่า Luna Classic ตอนนี้ยืนยันแล้วว่า อ่าในในในความรู้สึกผมนะที่ผมผม ผมผมเข้าใจตัวผมเองนะ อย่าเชื่อคำผมนะ ผม คิดว่ามันไม่ตายแล้วนะครับเหรียญ Luna Classic มันไม่ตายแล้วแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์กับ เหรียญโทเค็น เหรียญบิตคอยน์ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยนะครับจะเปลี่ยนแนวคิดทั้งหมดเลย เหรียญ Luna Classic ทำให้รู้ว่าวาฬไม่สามารถจะชี้เป็นชี้ตายได้ นะครับรายใหญ่จริงๆเนี่ยเขาเขาคิดว่าเขาอ่ะมีเงินเยอะแล้วเขาสามารถชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้นะครับชี้เป็นชี้ตายเหรียญไหนก็ได้แต่ลืมไปว่าพลังมวลชน มันแข็งแกร่งนะครับ อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้เห็นว่าพลังมวลชนเนี่ยแข็งแกร่งมากครับแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจนวาฬอึ้งนะครับ อ่า อย่างวาฬเขาอึ้งเนี่ยเขาเขาคือแบบเฮ้ยทำไมอ่ะมันมันต้องตายแล้วและ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมันแข็งแกร่งมากวาฬก็จะเห็นประโยชน์ เห็นอาหารอันโอชะ วาฬก็จะเข้ามากินนะครับ แต่เข้ามากินครั้งนี้ ไม่ได้กินง่ายๆเหมือนคนก่อนแล้ว ซึ่ง รายย่อยอย่างพวกเราเริ่มฉลาด เริ่มมีวิธีเอาตัวรอด เริ่มมองการไกล เริ่มเห็นวิธีหนทางเอาตัวรอด ก็เลยกลายเป็นว่า ทำอะไรยากนะครับตอนนี้บอกเลยว่ามันทำอะไรยากนะครับ เพราะตอนนี้รายใหญ่เข้ามาหรือวาฬเข้ามานี่ก็ได้เหรียญไป ก้อนหนึ่งเหมือนกันแต่รายเล็กอย่างพวกเราก็ได้ไปก้อนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้รายใหญ่คิดหนักนะครับในการจะปั่น ปั่นราคา เพราะถ้า เป็นเหรียญอื่นนะครับที่รายใหญ่หรือวาฬเขาซื้อไว้เนี่ยเขาสามารถปั่นได้ตามอำเภอใจเพราะผู้ถือครองน้อยนะครับผู้ถือครองเหรียญน้อย แต่อย่าง Luna Classic นี่คือผู้ถือครองเยอะมากนะครับรายเล็กเราอย่างพวกเรานี่ถือกันเป็นล้านๆเหรียญนะ แล้วถ้าเกิด วาฬปั่นราคาพลาดนะครับ รายเล็กเทขายลงมาก่อนแล้วชิงเงินวาฬออกไป โอ้ คิดหนักนะครับ ก็คือจะมาทุ่ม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 ทุบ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 นะครับหรือปั่นปั่นปั่น อาจจะสูญเงินเลยก็ได้ เพราะจะถูกราย รายย่อยอย่างพวกเรารายเล็กๆอย่างพวกเราดึงเงินออกไปเลยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นแบบ เหมือนกระจกเงาที่ตีกลับแล้วนะครับ ผมชอบมากเลยเหรียญที่มันมันเป็นหน้าประวัติศาสตร์จริงๆเป็นเหรียญที่แบบ เฮ้ยมันนอกกรอบอ่ะมันมันนอกกรอบกว่า จากทุกเหรียญที่เราเคยมีมานะครับมันมันไม่ใช่เหรียญแบบ เออที่เราเคยเจอนะครับบางคนก็เออเหรียญนี้ขึ้นนี้ตามนี้ตามข่าวนี้อะไรนี่เป็นผู้พัฒนาแต่ตอนนี้ก็คือ เหรียญตัวนี้ มันไม่ตายเพราะ ชุมชนนะ ชุมชน ชุมชนเป็นคนชุบชีวิตเหรียญนี้ขึ้นมา ทั้งที่เจ้าของเหรียญไม่เอาแล้ว โยนทิ้งแล้ว คุณโดคอนโยนเหรียญลูน่าคลาสสิกทิ้งเหมือนกอหญ้า กอหนึ่งที่โยนทิ้งไว้ริมรั้ว แล้วไม่ได้ไปดูแลไม่ได้ไปรักษามัน แล้วด้วยพลังธรรมชาติของกอหญ้าที่โดคอนโยนทิ้งข้างบ้าน ข้างรั้วบ้าน มันกลับเจริญงอกงามเติบโต เป็นกอหญ้ากอใหม่ที่งดงามขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องดูแล เพราะได้ธรรมชาติหรือชุมชนอย่างพวกเราดูแล มันก็เลยกลายเป็นกอหญ้าที่สวยงาม อันนี้เป็นแนวคิดของผมเองนะ ผม ผม ผมก็คิดใน ในแบบฉบับที่ ที่ผม ผมนึกได้คิดได้แล้วก็ประมวลเอานะ ประมาณนี้ ผมคิดว่ามัน มันเป็นเหรียญที่สวยงาม เพราะว่าเป็นเหรียญที่เจ้าของไม่ได้ดูแล เจ้าของทิ้งแล้ว แต่กลับมันเจริญงอกงามเติบโตได้ มัน มันก็เลยทำให้ เจ้าของ หันกลับมามอง เฮ้ย กอหญ้ากอนี้เราได้โยนมันทิ้งไปแล้ว เรา เรา เราไม่ได้เอา เอามันไว้แล้วนะครับ เราไม่ได้เอามันไว้แล้ว แล้ว แล้วมันงอกงามได้ไง เนี่ยครับ นี่คือเหรียญลูน่าคลาสสิกที่ในมุมมองผมนะ แต่ท่านผู้ชมมีมุมมองแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับว่ามุมมองของเหรียญลูน่าคลาสสิก ในมุมมองของ ท่านผู้ชมและพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ที่เข้ามาดูคลิปช่องนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปว่า มุมมองของ ทุกคนเป็นแบบไหน เล่าให้ ให้ ให้ผมฟังบ้างนะครับ แบ่งปันความรู้สึกกันนะครับ ก็คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ได้เป็นการเชิญชวนหรือแนะนำในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง และจงอย่าเชื่อแอด เพราะคำพูดแอดเชื่อไม่ได้ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีกำไรในเหรียญที่ ทุกท่านถือไว้ สวัสดีครับ